โอเคครับ วันนี้มาพบกับ ไอ ดี หลักผมนะครับ ไปดู guild war กันนะ ดูดิครับ โคตรตึงเลยอะ ดู โอ้โห ไม่ได้ตัว max ครับ แล้วก็ประเด็นก็คือ guild war เนี่ยนะ ถ้าตีอะ มัน มันเหมือน Ranger มันโหดนะครับ มัน มันตียากนะ เดี๋ยวผมจะไปตีสองครั้งนะครับ ช่วย ช่วย ช่วยทีม ไม่รู้แล้วว่าเราจะไหวหรือเปล่า แต่เราก็มีตัว max เกือบหมดนะ ขาดอีกแค่ สามตัวเองกับ เจมกับ พวกนั้นแหละยังไม่ max นะครับ จะไหวไหม โอเคเลยบาวซุดเขาวิ่งไวเลย เขามีชินจังด้วยนะครับไอตัวนี้โหดนะ โอเคเราจะปล่อยโบบินไปละกัน อุ้ย เหมือนเราจะมีอาการตายนะครับ ไม่ไหววะ คุยไหวไหม เดี๋ยวเราเราผลักเข้าไปก่อนนะเราตั้งตั้งตั้งทีมก่อน เหมือนเหมือนเหมือนทีมเขาเก่งอ่ะเราสู้ไม่ได้เลยนะครับ เฮ้ยเราก็ก๊อปเอลิสมาด้วย ไหวไหมครับไหวไหม โอ้ย Ranger เราไม่ไหวจริงครับ โอ้ยแต่เขาโดนเจมมืดเรานะ <laughs> เจอเจมมืดเราเล่นงาน เฮ้ยเจมมืดนี่สงสัยต้องปั้น max แล้วล่ะ ตัวว่าตัวมันดีนะเจมมืดเนี่ย เรายื้อไปมันจะไหวไหม อีกยี่สิบวิ Ranger เราจะยื้อได้หรือเปล่ายี่สิบวิเอง เอาไม่ล้มเลยครับโอ้ยเหลือบอสเคกับ โจเอือตายหมดเลยครับ <laughs> ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราไปลองตีทีมด้านบนดูนะ ทีมด้านล่างเราตีไม่ไหวนะครับ โหดจริง L L หกสิบเก้านะครับที่ผมไปตีนะ <coughs> เกียร์เขาน่าจะแน่นพอตัวผมว่า อะไรไปลองตีไอ้ด้านบนนี่นะไอ้ชินจัง ว่าจะไหวหรือเปล่า ขอก๊อปดาวินชีออกมานะครับเอาให้ปั่นปั่นบนศัตรูนะ ดาวินชีดาวินชีก๊อปเอาหน่อย อุ้ยล่วง โดนอะไรเนี่ยอ๋อ โอ้ยเดี๋ยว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 ทำไงเดียไม่คุ้นไม่ไม่ชินกับไอเทมใหม่นะครับ ไปใส่ให้หมดใส่ให้หมดมีอะไรใส่ให้หมด ไอโบไอโบเฮ้ยมีการบินสองตัวนะครับ แม็กสองตัวเลยแต่เป็นตัวกาก อุ้ย <laughs> ดูสภาพการบินผมดิครับ โอ้ย หมดคำจะบรรยาย อุ้ย เขาไม่ตายครับผม มีเพียบเลยตัวละครเขา เอานัดสื่อเราไม่โดนพัดเหรอเนี่ย โอ้ ตายอย่างง่ายเลย โอ้โห ให้กิววอลรอบนี้ยับจัดเลย ไปสุ่มเจอทีมโหดด้วยครับ โอ้โห ทุกเสาเลยอะ สู้ไม่ได้เลยนะครับ อื้อหือ Ranger มาช่วยปุ๊บลงมาปั๊บก็ตายแล้วมั้งน่ะ เอ้ยเอ้ย โดน โดนเด้ง โดนเด้งอยู่นะ เฮ้ย โดนอะไรเนี่ย โอ้ย โดนบอสเคเราเนี่ย อย่างเงี้ย โดนบอสเคแน่ นี่แหละ ผมชอบบอสเคก็อย่างเงี้ยแหละครับ เนี่ยมันทำให้เด้งถอยหลังด้วยนะ เจ๋งดีนะ โอเคก็แพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สองรอบ ไม่ชนะสักรอบเลยครับ โหดเกิน ทีมน่าจะเป็นทีม ไม่ไต้หวันก็คนจีนเนี่ยแหละครับ ภาษาเขามันตัวเดียวกันนะครับ อ่า เดี๋ยวไปต่อ พี วี พี กันนะ โอ้โห โดนไต้หวันใส่แล้วครับ <coughs> คนไต้หวันนี่เก่งจริงๆเลย ใช่หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าจีน <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมน่าจะไต้หวันนะครับ เก่งมากเลยอ่ะ เนี่ยผมก็เอาโจมาเข้าทีมนะครับ เอาเบลออกทีมไป ผมชอบ skill เขานะ เป็น skill missile จรวดเลยนี่แหละ มันทำอะไรแนวหลังนะครับ โอเคก็แบบ auto คูณสองไปเลย แบบจะได้จบไวๆนะ ทีม max ไม่กี่ตัวเราหวังว่าเราจะเอาชนะได้เฮ้ยแต่สังเกตนะครับ ทีมนี้เขาเอา เอาไอ้บาร์บีคิวมานะครับ buff อัตราความแม่นยำหรือเปล่า เกียร์เขาน่าจะดีอยู่แหละ เหมือนเขายืนได้นานอยู่นะ ปกติถ้าตัวขนาดนี้นะ ขึ้นมาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคละ ผมก็มีนะตัวแม็กห้าตัวลวดอะ แล้วแบบยังไม่เลยทองหนึ่งเลยครับ <coughs> อยู่ยากอยู่นะ มันเพราะว่าเกียร์ไม่ดีด้วยครับ ตัวแม็ก <coughs> อุ้ย ขออภัยครับ ตัวแม็กอย่างเดียวก็ใช่ว่าจะดีนะครับ ผมว่ามันต้องมีเกียร์ด้วย ผมมีตัวตัวแม็กห้าตัวนะ เกียร์ไม่ดีก็คือแบบ โอ้ สู้ใครไม่ค่อยได้นะครับ แบบออกออก Ranger ไปก็ตายแล้วอะอุ้ยทีมนี้เหมือนเขาจะเล่นเยอะอยู่นะนี่แหละเจมมืดนี่แหละ ถ้าผมไม่ได้สล็อตนะ ผมก็จะปั้นเจมมืดนี่แหละครับแม็ก ถ้าผมปั้นแม็กสองร้อยสี่สิบเขาจะกลายเป็นหินนานกว่านี้นะ เพราะว่า skill เจมมืดเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับแบบว่าคูณกับเวลาเลเวลนะ ที่เขาจะแบบแปลงร่างนะครับ แปลงร่างกันเป็นหินนี่แหละ โอเคทีมนั้นก็ยืนไม่ได้นะครับ ยืนได้แค่บาไฟ ธาตุน้ำก็หวังแค่ตัวเดียวนะ หวังแค่ไอ้บอทเท่กับดาวินชี ดาวินชีนี่ไม่เน้น damage นะครับ เน้นเอามาปั่นนะครับ แบบก๊อปปี้ศัตรู ก็มีแผนว่าจะเอาไอตัวเคนอีเกิลมาใช้อยู่นะ แต่ประเด็นก็คือแร่มันเยอะนะ แบบตัวเปล่าๆเลยแร่ก็พันแปดแล้วนะ ผมเลยแบบ แบบไม่ได้เอามาเข้าทีมนะ เลยเอาโจมาเข้าแทน เพราะว่าแร่มันน้อยด้วย ผมใส่รถแร่แร่ก็เหลือแค่สามร้อยเอง อันนี้เอาพีจินมาเล่นนะครับ พีจีเออจะเอาโจเนี่ยแทนแทนพีจินนะครับ ถ้าตัวไหนไม่มีการบินผมก็จะเอาโจมาเล่น ถ้ามีการบินก็เอาพีจินมาแทน พีจินก็เพิ่งปั้นแม็กไปนี่เอง โมโหครับ สุ่มไม่ได้ สุ่มไม่ได้ตัวการบินดีๆเลย โอเค ภาคพื้นเขาไม่ไม่แข็งนะครับ แต่ตัวบิน อุ้ย โอ้ ผมสังเกตเลย โจเซฟ <coughs> บิบินไวจัดเลย เดี๋ยวต้องไปส่องเกียร์เขาหน่อยละ ไม่ใช่ไอโบบินนะ เป็น อ๋อ เขาใส่เกียร์เคลื่อนที่ไวนะครับ โอ้ย บินรวดเดียวผมตกใจหมดเลย อ่ะ ทีมนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ถ้าเกียร์เขาแน่นผมอาจจะแพ้ ถ้าเกียร์เขาไม่แน่นผมอาจจะชนะเขา combo แร่หนึ่งเหมือนเดิมครับ ปล่อยทั้งสองทีมเสร็จแล้วก็ auto คูณสองไป อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย สีแดงๆเนี่ยผมจำไม่ได้นะ ผมน่าจะมาไม่ทันด้วยแหละ อุ้ยทีมเขาน่าจะเกียร์แน่นจริงครับเหมือนทีมเราแบบ โดนตัวฟรีเปลี่ยนร่างนะครับ อ่ะเราจะแบบใช้เฮือกสุดท้ายของเรานะ แบบ combo ถ้ามันไม่ตายก็คือเราแพ้ ชนะไหม ผมทำลายมันได้เมื่ออยู่นะเมื่อกี้แช่น้ำแข็งไว้เนี่ย เนี่ยแหละครับ ถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็พยายามทำแบบนี้นะ มันจะมีลุ้นว่า เอ้ย ถ้าทีมมันไม่ตายเนี่ย เราเนี่ยจะแพ้แทน ถ้าทีมมันตายสักนิดสักหน่อยอ่ะ เออ เราจะชนะนะครับ อย่าง อย่างทีมนี้ญี่ปุ่น นี่ก็ถือว่าเกียร์เขาแน่นอ่ะ ผมบอกเลย โอ้ ดูดิครับ ไม่แน่นได้ยังไงเจ็ดดาวดู ดูเจ็ดดาวทุกช่องเลยอ่ะ ผมยังมีไม่ถึงครึ่งของเขาเลย เกมเล่นเองมันก็จะง่ายก็ตรงที่เนี่ยแหละครับ ถ้าเกมป้องกันมันก็จะ โดนแบบเนี้ย <laughs> มันก็อาจจะแบบหัวร้อนหน่อยนะ แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสมันก็ไม่อะไรนะครับ เจอกับ โหโคลาโบเมริโอดัสคิงบวกดัสนะครับ มีไอโบด้วย ไอโบนี่เป็นของแถม ผีจีนเป็นธาตุเสมอกับไอโบนะครับ จัดการมันได้เปล่า อุ้ย เอาดูเหมือนดูเหมือน เมริโอดัสเขายืนไม่ได้นะครับ แนวหลังเขาเริ่มแบบกระจุยกระจายนะ แต่ไอโบผีจีนเรายัง สอยไม่ตาย มันยังไม่ตายไอโบ โอเค อุ้ยมาสองตัวแล้วบอกโอ้ฉีดป้อมแรงไปโบ นี่ผมต้องแช่ก่อนนะ ไอโบมันทำกับผมเกินไป อุ้ยตายยากตายเย็นติดคริติคอลตั้งหลายรอบไม่แตก โบนี่ไอโบนี่น่าจะเกียร์ดีนะครับ เจอทีมไต้หวันสามทีมเลยครับโอ้นี่ไง โอ้โหอัตรากำหลบหลบ skill ด้วย นี่ไงอัตราการหลบ skill เท่าไหร่เนี่ย แปดสิบครับโอ้โหถือว่าดีเลย เมริโอดัสเขาก็แบบ <coughs> เกียร์ก็จัดเต็มอยู่นะ นี่เป็นเกียร์ เกียร์ขึ้นเลเวล L นะครับเลเวลตำนานนั่นเอง โอเคครับ วันนี้ก็ ไปตี PVP ก็ไปตีห้ารอบก็ชนะห้าทั้งห้ารอบเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะไปเจอทีมไต้หวันกับญี่ปุ่นนะครับ ใช่หรือเปล่า ผมลองเปลี่ยนเป็นทีมให้ดูนะ <coughs> เปลี่ยนธงนะ ไหนเนี่ยหา <coughs> เดี๋ยวหาไต้หวันก่อนนะครับ นี่ไงไต้หวันใช่แล้วครับ เจอทีมไต้หวันสี่ทีมแล้วก็ญี่ปุ่นสี่ทีมนะครับ แล้วก็เอาชนะเขามาได้ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปผมนะครับ ขอบคุณครับ